สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาจากช้อปปิ้งค่ะยังไม่ถึงบ้านเลย <laughs> แม่บ้านเจอเห็ดอ่ะ เห็ดมันขึ้นเยอะมากเลยแล้วแม่บ้านอยากรู้ว่ามันเห็ดอะไร <laughs> พ่อบ้าน reversing พ่อบ้านถอยรถให้แม่บ้านอยู่นะแม่บ้านจะลงไปดู เพราะว่าแกยังไม่สบายค่ะ ปกติแม่บ้านก็จะมาเดินแล้วแหละ มันคงเป็นเห็ดกินไม่ได้หรอกค่ะ แต่ว่าแม่บ้านก็อยากมาดูเฉยๆ เพราะมันเยอะมากนะลิงซี่ so cute <laughs> โอ้ยเดี๋ยวไปดูก่อนนะคะ มันเหมือนเห็ดละโงกบ้านเราเลยเนี่ย แถวเนี้ยมันจะขึ้นทุกปีค่ะ ปีละเยอะมากๆเลยอะ ดูสิ มันน่ารักมากดู ดูนี่มันกำลังขึ้นมาเห็นไหม ดูมันน่ารักแค่ไหนแม่บ้านไม่รู้ว่ามันเห็ดอะไรอู้ so cute โอ้มันน่ารักมากเลย เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ อุ้ยเห็ดอะไรเนาะนี่เห็ดอะไรเนาะ
น่ารักมากเลยค่ะ ดูสิเห็ดอะไรก็ไม่รู้ มันกำลังขึ้นเป็น
ดู เห็ดอะไรก็ไม่รู้ค่ะ มันสวยมันน่ารักมากเลย <laughs> บ้านถ่ายมาให้ดู <laughs> ถ้าเป็นหน้าร้อน ถ้ามันร้อนๆกว่านี้นะคะ มันจะขึ้นเยอะมากเลย เต็มใต้ต้นเนี้ยมันจะมีไข่ขาวๆเต็มไปหมดเลยดูสิ อยู่ฝั่งโน้นก็มี <laughs> ไม่รู้อะไรค่ะ แต่ว่า <laughs> พามาดูเฉยๆ มันทางเข้าบ้านแม่บ้าน มันน่ารักมากเลยอ่ะ นี่เห็นไหม ที่มันเป็นดินแตกๆมาอย่างเงี้ยใช่เลยนะเนี่ยคะเนี่ย เนี่ยเห็นไหม โอ้ยไข่เห็ดทั้งนั้นเลยดูดิ so cute <laughs> น่ารักมากเลยค่ะ มันจะมีอีกอยู่ฝั่งถนนฝั่งนู้นเดี๋ยวแม่บ้านพาข้ามไป เนี่ยค่ะ ฝั่งนี้ก็เยอะ อุ้ย ดูสิคะมันเห็ดอะไร <laughs> อยากรู้ว่ามันกินได้ไหมอ่ะ <laughs> ดูดิ อุ้ยตายแล้ว ดูสิ แต่ก็พูดไปงั้นแหละค่ะ เราไม่กล้ากินหรอก เพราะว่าคนออสเตรเลียเขาไม่เก็บเห็ดกันนะคะ อุ้ยดูมันมีแต่ไข่เลยค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเต็มหมดเลยเนี่ย <laughs> ฝรั่งขับรถผ่านไปมา <laughs> อีบ้ามันมาทำอะไร เอ้า ความสุขของคนไม่เหมือนกันเนาะ เห็นไหมนุ่นพ่อบ้านก็ support เมียเต็มที่ <laughs> จอดให้มันลงมาเดินหาเห็ดก่อนเดี๋ยวมันบ้าตาย มันไม่มีเห็ดเก็บเหมือนคนที่เขาอยู่ยุโรปนะคะ แม่บ้านก็ เนาะ อยากมีเก็บมั่งอะแต่มันไม่มีอะ ดูแม่บ้านพามาดูเยอะแยะตะแปะค่ะ ดูนี่ดิ ไข่ตุ้มๆเลยเนี่ย เห็นไหม ดูเนี่ยกำลังจะขึ้นเนี่ย ดู อย่างเยอะเลย อย่างงามเลยค่ะ ดูสิ ถ้ากินได้นะ ดอกกำลังอ้วนๆกำลังอร่อยเลยค่ะนู่น อุ้ย สวยงาม สวยงาม ไอ้ที่เหี่ยวแล้วก็มี ไอ้ที่ กำลังขึ้นก็มี ไปแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวปูปลาจะเน่าซะก่อน <laughs> ไม่รู้อ่ะ มันสนุกดีอ่ะ ชอบอ่ะ ชอบดูอ่ะ ไม่มีให้เก็บก็ขอให้ได้ดูอ่ะ อุ้ยดูสิ ไปกันนะ เดี๋ยวซูมให้ดูอีกทีหนึ่งไปกันนะ บ๊ายบาย ไม่อยากให้เขาเหี่ยวค่ะ เขาน่ารักดี ไปแล้วค่ะ ฝนจะตกแล้ว แม่บ้านจะไปเข้าบ้านละ เอาเห็ดมาฝากค่ะ เล็กๆน้อยๆ <laughs> ไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ยิ่งฝนลงหนักๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็หยุดไปแล้วก็พอแดดออกมานะคะ เห็ดเขาจะขึ้นค่ะ ตามทางเดินอย่างเงี้ยเขาจะมีเห็ดเหมือนเห็ดตับเต่าบ้านเรานะคะ เหมือนเห็ดผึ้งน่ะ แต่แม่บ้านก็ไม่กล้ากินเพราะคนออสเตรเลียเขาไม่เก็บเห็ดกินน่ะนะคะ เราก็เลยไม่กล้า <laughs> ได้แต่ดูดูมองมอง <laughs> แบบกินได้ไหมเนี่ย <laughs> ฝนจะตกอีกแล้วค่ะวันนี้ลงเม็ดใหญ่ๆแล้วแต่ฝั่งนู้นยังสว่างอยู่เลยดูสิ ตกเลยตกเลยชอบ เข้าบ้านกันค่ะไปละ